ในชีวิตการทำงานประจำวันของคนเราเนี่ยนะฮะ เราจำเป็นอย่างมากเลยเนาะที่ต้องมีการสื่อสารพูดคุย จะต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับคนอื่นๆนะครับ จะต้องมีการอัปเดตความคืบหน้ากับการทำงาน จะต้องชี้แจงปัญหาข้อติดขัดอะไรต่างๆในการทำงาน จะต้องอัปเดต ประเด็นความคืบหน้าในการปฏิบัติงานให้กับผู้บังคับบัญชาของเราทราบไม่เพียงแต่คนที่ปฏิบัติงานด้วยกันนะครับ ในแวดวงการทำงานโดยเฉพาะธุรกิจขององค์กรสัญชาติญี่ปุ่นเนี่ย จึงมีการพัฒนาแนวคิดอันหนึ่งซึ่งบางท่านก็เรียกว่าเป็นปรัชญาการทำงานนะครับ ผมก็ว่ามันก็เป็นหลักคิดที่ค่อนไปในทางปรัชญาเหมือนกันนะครับ เอาละเราจะไม่ถกกันว่าตกลงแล้วมันเป็นปรัชญาหรือมันเป็นแนวคิด เอาเป็นว่ามันเป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่องค์กรสัญชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอามาใช้สำหรับการทำงานร่วมกันระหว่างคนที่เป็นผู้ปฏิบัติงานด้วยกัน แล้วก็ระหว่างคนที่เป็นผู้ปฏิบัติงานกับคนที่เป็นหัวหน้างานนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาไว้ใช้สำหรับการสื่อสารพูดคุยระหว่างคนที่เป็นหัวหน้าลูกน้องเท่านั้นหรอกนะครับ คนที่เป็นผู้ปฏิบัติงานด้วยกันก็สามารถใช้ได้นะครับ ถามว่าทำไมมันจะต้องมีแนวคิดแบบนี้ ผมคิดว่าในชีวิตการทำงานของคนคนหนึ่งเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะที่มันจะต้องมีการอัปเดตหรือรายงานความคืบหน้าในการทำงานระหว่างกันนะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องมีการชี้แจงประเด็นปัญหาข้อติดขัดอะไรต่างๆระหว่างกัน แล้วก็ขอรับคำแนะนำ การสนับสนุนคำปรึกษาในการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในหน้าที่การงานหรือในงานที่เรารับผิดชอบเนี่ยนั่นคือที่มาของ แนวคิดอันหนึ่งของคนญี่ปุ่นที่เรียกว่า horenso ครับ horenso เนี่ยจริงๆเป็นชื่อย่อเนาะบางท่านก็บอกว่าเอ้ย horenso เนี่ยอย่าแปลว่าผักขมนะเพราะมันไม่ใช่ผักขมนะครับมันคือชื่อย่อของคำสามคำนะครับคำแรกโฮเนี่ยย่อมาจากคำว่าโฮโคคุครับ โฮโคคุเนี่ยมันคือการ report นะครับการ report นะ การ report เนี่ยหรือการรายงานเนี่ย มันก็คือการอัปเดต status นะคือการบอกถึงสถานะความคืบหน้าในการปฏิบัติงาน แต่ไม่ได้หมายถึงการอัปเดตความคืบหน้าเท่านั้นนะครับยังหมายถึงการบอกถึงปัญหาอุปสรรคนะครับข้อจำกัดข้อติดขัดใดๆที่เกิดขึ้นรวมทั้ง นำเสนอในทางบวกก็ได้ครับเช่น งานมันคืบหน้าได้เป็นเพราะอะไรนะครับมันมีปัจจัยใดที่มาส่งเสริมเกื้อหนุนให้งานที่เราทำมันคืบหน้าไม่ใช่หมายถึงว่า โฮโคคุเนี่ยจะต้องเป็นการ report ปัญหาอุปสรรคอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเราจะตีความของการปฏิบัติเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยแคบเกินไปนะครับแต่โดยสาระแล้วเนี่ยมันคือการรายงานความคืบหน้าในการทำงานให้คนที่เกี่ยวข้องทราบคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะเป็นผู้ปฏิบัติงานด้วยกันก็ได้นะครับจะต้องทำงานต่อเนื่องจากงานที่เรารับผิดชอบหรือจะเป็นผู้บังคับบัญชาก็ได้ซึ่งก็จะเป็น คนที่จะต้องไปคอยแก้ไขปัญหาหรือคอยไปอัปเดตทำ report ผลการปฏิบัติงานของเรากับผู้บริหารระดับสูงในระดับที่ถัดขึ้นไปนะครับ เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ไอโฮโคคุหรือว่าการรายงานเนี่ย เป็นพื้นฐานของการปฏิบัติอันหนึ่ง ในการทำงาน เพื่อให้เกิดคุณภาพนะครับถ้าเราสนใจการทำงานอย่างมีคุณภาพแล้วเรานำเอาแนวคิดอันหนึ่งที่ชื่อว่า พี ดี ซี เอ คือ Plan Do Check Action เนี่ยนะครับเข้ามาใช้เนี่ย เราจะพบเลยว่าในแต่ละกระบวนการของการ planning เราก็ต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบรายงานให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทราบนะครับ พอมีการดำเนินงานไปคืบหน้ามากน้อยเพียงใดเราก็รายงานให้ทราบนะครับ เมื่อมีการตรวจสอบเราพบประเด็นที่เป็นข้อผิดปกติสิ่งที่ไม่ผิดปกติสิ่งที่ อาจจะเป็นประโยชน์ที่เกื้อกูลให้การดำเนินงานมัน ราบรื่นเรียบร้อยไปเนี่ยเราเจออะไรบ้างเราก็ต้องรายงานให้ทราบอยู่แล้วสมมุติว่าเราเจอปัญหาข้อติดขัดเราจะทำการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงวิธีการปฏิบัติอะไรบางอย่างเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบางอย่างที่เราจะเอามา เพื่อมาปรับเปลี่ยนวิธีการกระบวนการทำงานเนี่ยเราก็รายงานให้ทราบดังนั้น report หรือว่าการรายงานหรือโฮโคคุเนี่ย มันก็อยู่ในทุกกระบวนการของของการทำงานของเรานะครับเพียงแต่เราจะไปรายงานผู้ปฏิบัติงานด้วยกันหรือเราไปรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแต่โดยทั่วไปเนี่ย เวลาเราพูดถึงการรายงานเนี่ย ตัวผู้ปฏิบัติงานเองก็จะรายงานให้ผู้บัญชาทราบนะครับเอาถามว่าคนที่เป็นหัวหน้า จะอัปเดตไอ้ปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งที่เป็นคำสั่งข้อถ่ายทอดของผู้บริหารระดับสูงลงมาถึงพนักงานได้ไหมได้ครับมันก็ concept อันเดียวกันนะครับคือคือการ report นะครับคือการส่งผ่านข้อมูลระหว่างการสื่อสารพูดคุยกันนั่นเองนะครับเอาว่ากันจริงๆแล้ว horenso เนี่ยก็เลยเป็นแนวคิดพื้นฐานในการสื่อสารระหว่างกันที่จะช่วยให้การสื่อสารระหว่างคนที่เป็นผู้ปฏิบัติงานด้วยกันหรือผู้ปฏิบัติงานกับคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยราบรื่นเรียบร้อยมากขึ้นนะครับใน episode นี้ก็จะคุยกันเรื่องของ horenso อย่างย่อก่อนนะครับแล้วในสาม episode ต่อไปเนี่ยก็จะเจาะลึกว่าโฮโคคุเนี่ยสำหรับผู้ปฏิบัติงานเนี่ย จะต้องทำอย่างไรดีนะครับแล้วก็เรนละคุหรือเรนเนี่ยสำหรับผู้ปฏิบัติงานเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไรดีกับโซหรือว่าโซดันเนี่ยสำหรับผู้ปฏิบัติงานจะต้องทำอย่างไรดีนะครับแล้วบอกไว้สักนิดนึงนะครับว่า สำหรับคนที่เป็นหัวหน้างานจะต้องโฮจะต้องเรนจะต้องโซอย่างไรเนี่ยนะครับผมจะคุยไว้ในพอดแคสต์ของผมที่ชื่อว่า Leader Mentor Podcast นะครับท่านสามารถที่จะติดตามรับฟังได้นะครับจริงๆพิมพ์คำว่า horenso นะครับพิมพ์กับชื่อผมเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็น่าจะเด้งขึ้นใน channel ของ YouTube นะครับตอนนี้ผมเอาไว้ที่ YouTube ที่เดียวนะครับไม่ได้เอาไว้ที่ Podbean หรือเอาไว้ที่แหล่งอื่นเลยนะครับเพราะว่ามันมันจะได้เป็นแหล่งเดียวที่สามารถสืบค้นได้นะครับ มาตัวที่สองครับเรน หรือว่าเรนระคุเนี่ยนะครับผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญท่านแปลมันอยู่สองคำครับคำแรกเนี่ยแปลมันว่า contact นะครับหรือการติดต่อนะครับ บางท่านก็แปลมันว่าการชี้แจงหรือการ inform นะครับ ผมว่ามันคือ contact and inform เนาะ contact หมายความว่า เวลาที่เราทำงานเนี่ย เราจะต้องติดต่อกับใครบ้างที่เป็นผู้เกี่ยวข้อง ใครที่เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนั้นโดยตรง ไม่ว่าจะเป็น ทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นคู่ค้า ไม่ว่าจะเป็น partner ไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์ ไม่ว่าจะเป็น vendor เนี่ย เราจะต้องติดต่อประสานงานกับใครบ้างนะครับ เราต้องรู้ และเราจะต้องประสานงานกับคนต่างๆ เหล่านั้น ติดต่อคนต่างๆ เหล่านั้น เพื่อให้งานมันออกมาราบรื่นเรียบร้อยที่สุดนะครับ อีกอันนึงครับ มันหมายถึงการ inform หรือหมายถึงการชี้แจงให้กับผู้บังคับบัญชาทราบว่า ในงานที่เราไปติดต่อกับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ มันมันเป็นอย่างไรบ้าง เราติดต่อเรื่องอะไร เราประสานงานเรื่องอะไร ไอ้เรื่องที่ประสานเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับงานอย่างไรนะครับ ผู้บังคับบัญชาจะต้องคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำหรือจะต้องดำเนินการต่ออย่างไรเพื่อนำไปสู่การ action ที่มันเหมาะสมนะครับ ตอบสนองได้อย่างทันท่วงทีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือเรนราคุครับ ตัวที่สามคือตัวโซนะ ย่อมาจากคำว่าโซดันนะครับ โซดันเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า consult นะครับ หรือการหรือการให้คำแนะนำการให้คำปรึกษานะครับ consult จะเรียกว่าการปรึกษา เรียกการปรึกษาหารือก็แล้วกันนะ ผมอยากใช้คำว่าหารือด้วย เนื่องจากว่า มันมันไม่ใช่เป็นผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยเป็นคนคุยฝ่ายเดียวเนาะ มันต้องเป็นผู้ที่ สมมติท่านเป็นผู้ปฏิบัติงานเนี่ย ท่านจะไปโซดันกับหัวหน้าของท่านเนี่ยนะครับ ท่านก็ต้องหารือกับเขาเนาะ ไปสอบถามเขาขอไอเดียเขา แล้วท่านก็แชร์มุมมองของท่านไปนะครับ มันไม่ควรที่จะทำงานในโหมดที่จะต้องตั้งรับรอฟังคำสั่งของหัวหน้ารอฟังคำสั่งของเจ้านายอย่างเดียวนะครับ แต่เราสามารถที่จะนำเสนอมุมมองของเรานะครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ย ในแวดวงการทำงานของญี่ปุ่นนะครับ เราจะปรึกษาหารือกับคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะ ไม่ใช่เป็นหัวหน้าอย่างเดียวนะ เราจะปรึกษาหารือกับคนที่เกี่ยวข้อง และโดยทั่วไปก็มักจะใช้วิธีการระดมสมองนี่แหละ ระดมความคิดมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็สรุปประเด็นที่เราจะนำไปใช้ในการดำเนินการต่อไปนะครับ ส่วนการระดมสมองการระดมความคิดกันก็สุดแท้แต่ว่าจะใช้เครื่องมืออะไรและนำไปตอบโจทย์เรื่องอะไร สมมุติว่ามันมีปัญหาของเสียที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วท่านจะต้องไปไปปรึกษาหารือ ท่านจะต้องไปทำโซดันกับคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ท่านก็เชิญคนที่เกี่ยวข้องอ่ะแล้วมาวิเคราะห์ร่วมกันซิ จะใช้ผังก้างปลาวิเคราะห์ จะใช้ Tree diagram วิเคราะห์ หรือว่าจะใช้ Why Why analysis ในการวิเคราะห์ดูก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นท่านก็จะรู้ว่า เอ้ย มันมีสาเหตุรากเหง้าของมัน หรือสาเหตุเรื่องใดที่ควรจะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ หลังจากนั้นท่านก็จะนำไปลงมือปฏิบัตินะครับ เรื่องของ HORENSOU เรื่องของโฮโคคุเรนตะคุ แล้วก็โซดันเนี่ย เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าไม่ใช่แต่องค์กรญี่ปุ่นเท่านั้นที่ที่เหมาะที่จะทำเนาะผมว่าองค์กรแบบไทยๆนี่แหละเหมาะอย่างมากเลยนะครับเพราะว่า เราไม่ค่อยได้คุยกันแล้วโดยลักษณะของวัฒนธรรมในการทำงาน ระหว่างผู้ปฏิบัติงานกับหัวหน้างานของคนไทยคนญี่ปุ่นผมว่าไม่แตกต่างกันเนาะคือเรา เราเป็นสายเขาเรียกว่าการทำงานแบบเน้นฟังคำสั่งการของคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยคราวนี้ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติงานแล้วเรารอเจ้านายสั่งรอหัวหน้าสั่งรอหัวหน้าบอกอย่างเดียวเนี่ย มันไม่เกิดการสื่อสารสองทางแล้วมันจะเกิดความเข้าใจที่ผิดคาดคลาดเคลื่อนระหว่างกันนะสิ ถ้าใจดีมากกว่าเลยก็คือเวลาทำงานเนี่ย เราในฐานะผู้ปฏิบัติงานเนี่ยก็ควรที่จะต้อง รายงานความคืบหน้าให้หัวหน้าทราบนะครับไปติดต่อประสานงานกับคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ชี้แจงให้หัวหน้าทราบว่าผลของการไปติดต่อประสานงานออกมาเป็นอย่างไรแล้วควรจะต้องดำเนินการอะไรยังไงต่อไปนะครับและแน่นอนครับถ้ามันมีข้อปัญหาติดขัดอะไรใดๆเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะต้องไปหาวิธีการปรับปรุงแก้ไขเนี่ย มันก็จะต้องมีการ consult นะครับจะต้องมีการโซดันระหว่างกัน นั่นก็จะช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับโซดันเนี่ยผมว่า เป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานมากสำหรับการทำงานให้มีประสิทธิภาพและเกิดผลลัพธ์อย่างที่ต้องการนะครับและผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่พอคุยกันมาแล้วโอ้ย มันเป็นเรื่องขององค์กรญี่ปุ่นนะองค์กรไทยๆอย่างเราไม่เกิดประโยชน์หรอกผมว่าเกิดประโยชน์อย่างมากเลยครับ สิ่งที่สำคัญมากอยากให้ลองทำดูครับแต่ว่าในอีกสาม episode ต่อไปเนี่ยก็จะคุยกันว่าในมุมของผู้ปฏิบัติงานเนี่ยท่านจะโฮโคคุกับหัวหน้าของท่านยังไง ท่านจะเรนโรคุกับหัวหน้ากับคนอื่นยังไงแล้วก็ท่านจะโซดันยังไงบ้างนะครับ อันที่จริงแล้ว horenso ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นพนักงานที่จะต้องไปโฮไปเรนแล้วก็ไปโซดันกับหัวหน้างานเท่านั้นนะครับ คนที่เป็นหัวหน้าเองอย่างท่านทั้งหลายเนี่ยที่มาติดตาม Leader Mentor เนี่ยนะครับท่านก็จะต้องมีผู้บังคับบัญชาระดับเหนือท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้เรื่อง horenso เพื่อไปโฮไปเรนแล้วก็ไปโซดันกับหัวหน้าระดับเหนือของท่านได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ถ้าลูกน้องจะมา horenso กับท่าน ท่านจะต้อง ตอบสนองกับลูกน้องอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามฟังได้ใน episode หน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Leader Mentor Podcast อย่าลืมติดตามใน episode ต่อๆไปครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ